ปากกาใหญ่ โอ้ หน้าตามันนี่อย่างกับอยากไข่ปลาเข่งเนาะยายเนาะ
ปอดปอดโดนในกับหลวงอาลานี่นั่งอะมือเปื่อมือแล้วหลวงจะไปกับนี่
ภาษาโซ่เด้อนี่
เออ
อันเหนียวอันเหนียว
ตาตีละยองอันนิ้วเลย
ประมาณนี้ละค่ะ อ๋อเบิ่งนี่ค่ะฮอดบ่สามโลยาย
มาเถอะ
เออสามนี่แหละระวังสามนี่แหละ
โอ้ เบิ่งนี่ค่ะปลาโปะปะโปะปะโปะปะว่าเอ้ย สามโลมีแต่ปลาใหญ่ๆเนาะ
อืม
ส่องข้างในได้อยู่บ่ฮะ
ได้โอ้อีไทยก็ได้นะเว้ยเนาะโอ้ย
ใช่ ได้ได้ได้ นี่ค่ะโอ้นี่ค่ะ ได้ได้มันมันมัน
คุ้มจริงๆสะดุ้งหัก
ฮะ
คุ้มจริงๆค่ะสะดุ้งหัก
ก็ยักสะดุ้งซะตีนจะบอก
โบตีงเลยถามเพิ่นค่ะ
สะดุ้งหัน
นอนเองเม่งอยู่คือ
เจ้าเลยจุด
คือเมากาแฟเนี่ย
แต่แรกก็ว่าจะได้แต่กระปูเนาะ
เออเราเฮ็ดคือละปลาเมากาแฟเนี่ย
ตีก็กีไม้ เรีย
เออแม่น่ะ
โลสบนเดอะตะปืนสะดงกี ขาลึก
อ๋อโท
จุดบ้าเถื่อนดัน
อืม อืมฮึ
จุดแต่มันจะห่าง ห้าบรัน
หยุด หยุดตัวบ้าเสื้อตัว
จุดรับสั่ง สะดงก็ยังไปดึงตุกีย
เออเนาะ
อือฮึ
อันไปอยู่สะดงในไปอยู่เลยใน
อือฮึ
ก็สะดงรุ่นในแหละทำไมนะฮะเลย
อันหะเลย
เออ
กระโดดกระโดด
บ้าเป็นกว่าดึงเอ็นปูนกินได้ปัด
อืม
กำลังเหรอวะ
เออมาต่อยฮะสะดง
อืม
กระโดด
อะดึงเส้นอะที่สามเส้นที่ล่วงล้นนั่นน่ะ
คัน
แม่กี่ได้สะดงกว่าดึงเอ็นปูดกี่ดิ
คันปัน คันปันปนอกปนในแบบหะบ่
แม่น
หึนะฮะ
มื่น อืมบ่หะ ต้องประโดแน่นอน
ไอปาโดนั่นแหละตาอะไรอือเยงนี่ตาคักเลยโนเมโน
เออ
โอ้ยแม่เห็นหลายปีเลยแบบโตอีแบบแม่ไม่ได้
เบิ้นเออระบายไหน
มื้อนี้ไหนก็บุกไปเอิด
จะไปกูบาดจังว่าให้เออแตไหนโอ้ยายเนี่ยม่านไป
บุกไปเอิดอะไร
เออในสะดุ้งกูกินเออนะ
ว่า
เฮ้ย
ถึงพักผ่อนแล้วนะ
เมื่อเกี่ยวเข้าเด้
นอนซอยยาวะได้
เอิดเนี่ยก็กลางเอิดบ่เป็นอัง
ไม่เออแต่ไหนน่ะเอ้ย
เออใช่นะ
เออเออเออเลย
เจ้าอยู่ตาเลย
แม่แม่จะ
เราสิเมื่อกินเขา
เออ อัง
ว่าโน่นน่ะจะ
เจ้าสะดุ้งเจ้ามาตึก ต่อแล้ว
กลางมาจะกลางมา
เออ
นี่เหรอ
สิบโมงเลยจังเมื่อ
บ่จะ
ก็กันนั่งยามมอรถแต่เรียกซอกไอ้เถอะ
ว่ามืดอ้างนะ
ไม่ต้องเสื่องเสียงวุ่นวุ่นมาจังโจร พอไม่เออจนจุสิบโมงไหนจะเข้าสองโมงเจ็ดโมง
มืดอดมืดอดเฮ้ยคือโมไปเชื่อแม่นี่นะเนาะ
เออเออ
กูบ้านหาเลยเหรอ
เออ
อือ
พี่จนห้องวักวัก พี่จนห้องวักวักจะขึ้นเอานะ
อืม
มวนมวนอย่างวะ
โอเค
กาแฟนี้
อยู่บ่บ่เชื่อล่ะ
เจ้าสิเทจะกะย่างให้เจ้าใส่ไว้หันละยาย
ให้แบบนี้นะบาอีจนกูจะออกเบอร์
<laughs>
น้องจนนะ
ว่าโจรของชอบเป็น
อืม
สิบเจ้าบาทนี่ก็เป็นบูธอัง
อีสะดงเจ้ากลางรถปอเบิ่งนี่ค่ะ
รุ่น
เบิ่งนี่
คุณครูชายนะ
เสียดายปลาแคบเนาะยายเนาะ
อืม อืม
อืมนี่ค่ะนี่ค่ะ ปลาอีจนปลานินน้อย
อีตุปุดปูดล็อกตาย
เออ
ดู
ใช่อยู่ ใช่ยังกล้องอยู่
ตากับตามีเลยนะ
เบิ่งยายเบิ่งเยอะ
ตาเรียบเอ็มขนาดนั้นเหรอเนี่ย
โอ้ปากกานะคะนี่ปากกา
อืมได้สี่หาโต
จากแห่งกระแซบ
ได้สี่หาโตได้นี่
เออกระชูมีที่เนกูบาท
อืม
อืม
ว่าตากเอ็มหรือนะแค่แน่น
เอ็มเหรอ
อืมแน่น
ไปไปเอายายเอ้ยเหมาะกลางไหมของเจ้า
อืมบอกว่าบ่เชื่อ
อย่างนะ
แสดงคอนเสิร์ตโลดเจ้าหัน
ได้ได้ ได้พอปิ้งก็จู
บอกว่าบุญอังเบอร์สิบเก้าบาทอันนี้
อืม
ว่า
ไปกลาง
โจรของเรา
นั่งขยงคนด่างกว่ากันมานั่งเหรอ
หุ่นทางก็อีตัวพูดนะเก๋
อายจะเลย
จัดคอนเสิร์ตแสดงมึงดูป่ะ
อืม ให้คุณผู้อยู่ขาก็ได้เพื่อ
บอกเขากะสิเมื่อคือกันพวก
เพื่อขาอัน
เจ้าอ่อนกวนอ้ามันนะมาไหน
เอามันจะเป็นหยังมาบ่ได้เปรี้ยวเลยยาย
กันโจว่าที่โธ่
ถนนเนี่ยล่ะ
มึงลงมึง
ไปละค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
คันเลยขึ้นเสียงโจกโอ้ยเอาไปอดเสียงจงหัวโอ้ยอาจมันไอออไปเสียงจงหัวอันเถาะไปเลย
เยอะเยอะค่ะ
เปิ้งไป เปิ้งหนึ่งเถาะไป
ไม่ใช่เด้สยองคอย
เสียงจงหัวอันเถาะ
เป็นใหญ่สองเส้นคือกัน
อืมนั่นเออ
ไง
แม่น โอ้ขาสะดุ้งนอกเนี่ยทำไมได้ของเธอนี่
ข้ามข้ามใครปอดแล้วเนี่ยเด้อ ไม่แห้งแล้วเนี่ยเด้
ไม่แห้ง
อืม
ฉันเฮ็ดจังได้บัดนี้ โอ้ยนะรถนะ
ก็จะเอิ้น ตั้งก็จะเอิ้นผู้บ่าวลงมาเลย
มันแห้งสะอาดอยู่นี่ มันสะอาดมองอยู่เทิงมันสะอาดขนาดจังวะ
ไปไม่ต้องที่เราไปเซ้งแล้วนะ
อายกันเลย
เออเปิ้งไปอะ <laughs> เงาะเงาไป
ใจเลยใจใจ
เออ งอจุแต่มาอังกะเตอตีงในบ้านไหน โอ้ยซอยเราตึกสะดุ้งแล้วค่อยสิตั้งไว้อยู่ซ้ายบัดนี้
เอาดิเอาดิ
ฮะ
เอาดิ อืมไหนก็มาเยอะละเลย
อะไรติบ่ <laughs> โอ้ย อะไรติบ่อะไรติบ่ เจ้าใหม่มาค่ะเจ้าหันคาคันสะดุ้งฮักค่ะ
เขาก็จำแบบขนาด จำนะอ๋อ
เออ ยายจิตเอาเติงเปอะอยู่ตู้ว้ายก็มาเปอะเอ้ยทอเติงเจออันมีล้าวก็ไป
พวกนี่เหรอ
ฮะ
พวกคนไข้เหรอ
คนไข้จู้เจอ
ฮะ
จู้สงไงวันประหัด
อืม
แข็งแรงอะนะ
อืม
เอ็นอันกาตรวจเอาบุญเจอเนื้อรายเนื้อโรเอาบุญลบคีโมไม่มีคีโมอันนะก็คือจบ
เออเหรอ
เจอกันกันเอรังไข่อะไรกันดโอนได้เอาเลยบุญก็อย่างนี้
เออได้
อืม
เพื่อให้บุตรก่อนเจ้าเด้
ไปบืน
ไม่บื้นฮะ
ไฟก็ ก็ก็ต้องหมดอยู่
ฮะ
อืม แค่รังไข่แค่ปันฮอร์โมนสร้างฮอร์โมนไทยแม่ไทยมาต้องเจลฮอร์โมน
อืมอืม เออเด้อเจ้าเราฮอร์โมนสะดุ้งเพียกเด้อ
เออไม่สะทือนเร่งนะอันสเกียงกัน เจชีเด้กี่หาทางคนจะเจ็ดเที่ยงที่เอา
ว่าใจใจนึงนะ
เอาสมาอะไรป้า ตีสมาอามแต่เอาไปแซมให้แน่โยกไหน
กุ้มสะดุ้งอ่ะ
ฮะ
กุ้มสะดุ้ง
เอ็นกับแตนอะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะโอ้ยคนจะเตะขนาดนั้นใส่ใส่ใส่ คาสะดงคาค่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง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 
เออเออไอ้ไอ้ไอ้ยักษ์ไอ้ย้อน
ใส่ใส่
ไงไง
นี่เนาะนี่เนาะ
ไงไงตัวตกไอ้ยักษ์ข้าวสะดุ้งไง
นะคะแป๊บนึง
จะได้นะเอ้ยเอ้ยเจอเจอใจเอ้ย
เออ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 อ่ะอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะคอยเกี่ยวตัวนี้อ่ะอ่ะไปไปไป โอ้แมงต่อขึ้นเล่นมาทางนี้ยาย
ลงไปตะสักที
เออ เฮ็ดคอนเสิร์ตกันเด้อลาวบ้านนี้ เราแสดงคอนเสิร์ตแล้ว
ตะสะดุ้งกว่านี้ มาไหน พี่กินยาได้เลย
<laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ตั้งขนาดได้สะดุ้งกว่านี้เป็นเป็นรูเลย
ลงเสียปุปะปุปะปุปะเสีย
แต่ขนาดมันบกก็มานั่งเลยดิ สะดุ้งกว่านี้ท่วมเลยสะดุ้งนะ
พวมเนาะ
อืม
พวมเสียไหมน่ะ อันเสียที่บอกไม่มีสูตร
ว่าเซ็งรูลูกเนี่ยดอก
อันมีสูตรอะ
อืมอันต้องไร
แบดพวมสมาอันอันกระโตมีพวมสามารถไอ้ลองเสียมุดบืนเนาะ
มือ ยายดำเออตุ๊กหา
เออ
ท่านเซ็งดีเหรอครับ
เอาเท่าบุญเสงอยู่ในตะเรียดชอ
อยากเดี๋ยว
ยกกันยกยกยกมัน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 
การสะดุ้งฮักคือเดี๋ยวมานั่ง
มัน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 โอ้เบาเนาะสะดุ้งเจ้าเนาะ ใจเย็นๆเด้เพราะว่าเจ้าเป็นคนใจเย็น แล้วว่ามันเกี่ยวทางนี้เด้อป้าเด้อเจ้าอันนี้เนี่ยเด้อส่วนตัวนี้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักแล้ว
มัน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 
มีปัญหาดอกเซ็งสะดุ้ง
เปลี่ยนคนใหม่ค่ะ
พวกเซีเอ็ม แล้วเลิกเซีเอ็มจะจะน่ายก็จู้ไปแล้ว
เออ ให้กับ จู้ด้วยปลาพอให้เปิดพัดเอปลากุดแก้วเนื้อยากให้
เออเออ
แม่ปั้นโทษตัวไหนล่ะสะอาดละ
ได้ล่ะ